สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็การทำนายดวงนะคะ ก็ดูเป็นภาพรวมของคนหมู่มากนะคะ หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาดูได้ตั้งหากนะคะ ชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะของเดือนกันยายนนะคะ ก็ต้องบอกว่า ช่วงนี้นะคะคุณเนี่ยนะคะชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณมีโอกาสนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณมีแผนมีเป้าหมายในการทำงานมากขึ้น มีการวางแผนชีวิตที่ดีกว่าเดิมนะคะ หรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีความอดทนนะคะในเรื่องของการทำงาน รวมไปถึงมีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของความโชคดีบางอย่างทางการงานเกิดขึ้น เกิดโอกาสที่ดีทางการงานเข้ามาให้กับดวงชะตาของคุณนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานของชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ยฝักใฝ่เรื่องงาน นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดงานหน้าใหม่ เกิดงานในรูปแบบใหม่ๆ หรือได้รับ ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆเข้ามา รวมไปถึงเป็นช่วงที่คุณจะ คือต้องลองผิดลองถูกในเรื่องของงานนะคะ หลายรอบนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่มีโอกาสบุกเบิก ในหน้างานใหม่ๆ บุกเบิกในสิ่งใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตาเนี่ยยังบอกอีกว่าเรื่องของงานเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ คิดค้นหรือ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยคุณจะมีความถนัดมากขึ้น มีความชำนาญมากขึ้น เชี่ยวชาญมากขึ้น หรือแบบ เป็นปรมาจารย์มากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องงานดวงยังบอกอีกว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีมากขึ้น งานเพิ่มขึ้น งานเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ย คุณยังได้รับการช่วยเหลือทางการงานนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสดีๆ หรือยังมีลาภผลในเรื่องของงานเข้ามา ท่านใดที่ไม่มีงานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีงานให้ได้ทำ มีงานเข้ามาเกิดขึ้นละกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณต้องลองผิดลองถูกทางการงานนะคะ อาจจะยัง ไม่พบงานที่ตนถนัดมากนัก หรือยังคงทำงานที่ตนไม่ชอบนะคะ หรืองานที่ทำอยู่เนี่ยมันยัง มันอาจจะยังทำยังไม่สุดความสามารถอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าชาวราศีพฤษภถ้าเรื่องของงานเนี่ยก็เป็นจังหวะช่วงจังหวะที่คุณเนี่ยมีการวางแผนในเรื่องของการทำงานที่ดีมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงิน ของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะ ท่านใดเนี่ยที่มีลูกนะคะมีโอกาสเสียเงินไปกับลูกนะคะให้เงินไปกับลูกเขาเรียกว่าจะมีเรื่องเสียเงินบางอย่างไปกับลูกกับหลานไปกับคนอายุน้อยกว่านะคะหรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเด็ก มีค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวกับลูกกับหลานเกิดขึ้นนะคะ ส่วนท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ต้องแปลว่าคุณจะมีเรื่องเสียเงินไปกับสัตว์เลี้ยงนะคะเช่นอาจจะซื้อยารักษาสัตว์เลี้ยงหรือซื้อสิ่งที่มัน อาจจะเป็นเสื้อผ้าสัตว์เลี้ยงก็ได้ซื้อสิ่ง ที่มาตกแต่ง ในเรื่องของ อย่างเสื้อผ้าหรือซื้อสิ่งที่มันอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกิดขึ้นละกันเพราะว่าดวงเนี่ยมีโอกาสเสียเงินไปกับ สัตว์เลี้ยงถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงก็ตัดทิ้งไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กกับลูกกับหลานเกิดขึ้นนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องเงินของชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะ ได้เงินลับๆเข้ามานะคะหรือมีคนให้การช่วยเหลือทางการเงินแบบลับๆรวมไปถึงมีโอกาสได้เงิน จาก เขาเรียกว่าได้เงินจากสิ่งที่มัน ไม่ถูกกฎหมายอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีคนให้การช่วยเหลือทางการเงิน รวมไปถึงคุณจะมีความ ครุ่นคิดในเรื่องของการหาเงินหาทองมาก นะคะรวมไปถึงมีความเหนื่อยนะมีความเหนื่อยใจทางการเงินมีความ พยายามในเรื่องของการเงินการทองเป็นพิเศษนะคะดวงยังบอกอีกว่าเรื่องเงินนั้นเนี่ย มีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามานะหรือว่ามีโชคทางการเงินมีเงินจำนวนหนึ่งผ่านเข้ามือมาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เรื่องเงินของชาวราศีพฤษภนั้นเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ทำอะไรเนี่ยมีโอกาสที่จะ สามารถที่จะสร้างลาภผลในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นได้ นะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินไปกับการรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะสำหรับชาว ราศีพฤษภเนี่ยนะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่ามีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับในเรื่องของการ ซ่อมบ้าน ซ่อมปรับปรุงหลักทรัพย์นะ ซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นบ้านพัง บ้านผุ บ้านชำรุด อะไรต่างๆที่มันเป็นชิ้นส่วนภายในบ้านเนี่ย มันมีโอกาสเสียเงินไปกับการซื้อของใช้เข้าบ้าน หรือเสียเงินไปกับการปรับปรุงบ้านดูแลบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็ต้องระวังเกี่ยวกับ พวกกระดูกข้อต่อเส้นเอ็นปวดหลังปวดเข่าภูมิแพ้โรคผิวหนังต่างๆนะคะ รวมไปถึง สิ่งแปลกปลอมบางอย่างมีโอกาสเข้าสู่ร่างกายได้ด้วยเช่นกันนะสำหรับชาวราศีพฤษภ ส่วนในด้านของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ผู้หญิงเป็นอย่างดีนะคะ จะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงให้การช่วยเหลือนะคะ ผู้ใหญ่ผู้หญิงเป็นคนมีขั้นมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เข้ามาช่วยเหลือคุณ เข้ามาสนับสนุนคุณเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณเป็นอย่างดี หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภนั้นจะต้องโฉลกกับผู้ใหญ่ผู้หญิงละกัน แล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของ ความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีพฤษภเนี่ยช่วงนี้ถ้าดูใจกับใครคบหากับใครอยู่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอคน ที่เป็นม่ายนะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเอาง่ายๆคือเป็นมีโอกาสเจอคนที่เขามีครอบครัวแล้วเข้ามาข้องเกี่ยวละกันนะคะ หรือจะแปลว่าเจอคนที่เป็นม่ายผ่านการหย่าร้างมาแล้วเข้ามาให้พูดคุยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เจอ รักแบบออนไลน์ เจอรักโซเชียล รักผ่านทางโลกออนไลน์ รักที่แบบไม่ได้พบเจอแบบเป็นตัวเป็นตนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นความรักที่ยังคาดหวังไม่ได้แล้วกันนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสด ส่วนคนโสดท่านไหนที่คบหาดูใจกันมาสักพักระยะหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีปัญหาการเกิดขึ้นนะ มีเรื่องขัดแย้งกันหรือทัศนคติบางอย่างมันไม่ตรงกันไม่ลงล็อกกันนะคะ หรือถ้าไม่มีบุญกุศล ร่วมก่อร่วมสร้างกันพอก็มีโอกาสที่จะยุติความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ